เรื่อง เกียรติศักดิ์ นักรบนรธา อ้าว เฮ้ อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้ เหตุการณ์จะเป็นยังไงติดตามชมผลงานครับ
แรกพบกับ พระเอกก็ได้ดาวร้ายก็ดีครับ พงบุญส่งพงศรีครับ นะครับพร้อมกับนางเอกพัชราภูมิใจครับนะน้องปิ่นมิกนะฮะดาวรุ่งนะครับ แล้วก็ นะฮะ ปิ่นมุกนะนี่ปิ่นมิกนะครับนะ นาสีดำครับพร้อมทางนางเอกปิ่นมุกดาวรุ่งนะครับ พร้อมทางดาวยั่วฝ่ายหญิงครับสีเขียวครับ สันสนีรูปนนติดตามไปด้วยดาวร้ายก็ได้พระเอกก็ได้ครับ รักไทยไม้หอมครับ พร้อมทั้งธวัชชัยไม้หอมครับนะ แล้วติดตามไปด้วยศิลปินมากมายครับนะที่ยังไม่ได้ออกไปรับใช้ท่านผู้มีเกียรติครับกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
ทำตัวให้เรียบร้อย
ที่มาชมลิเกในรายการลิเก รายการกุศลนะครับและกราบขอบคุณทุกท่านครับ ที่มาจากหลายๆสถานที่นะครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงเราไม่มีสิ่งใดก็มอบให้นอกไปจากการร้องการรำครับ
นาประมาท กุยตอง ตอนนี้ ก็จ้องมองหา โอกาสจะเป็น ราชา สิ่งที่ข้า คิดไว้
จอมสตรี กษัตริย์ ประทับอยู่ อาจ ห่วงแต่ปวงราชเหลือหลาย ธิดาสาวผู้งามเด่นอยู่ในกฎเกณฑ์ทั่วการ รักษากฎ กำหนดกัน ให้อยู่ ในขั้นขอบข่าย เพราะเป็นที่มา ของบารมี ของพระจักรี ปกเกล้า มิเคยเกลียวกราดคอยขัดเกลามิให้มีข่าวเสียหาย ของสาวสุขสม เพราะอยู่ ในรักความสุข ไม่เคยระทมเรื่องทุกข์ เรามี ความสุขสดใส
โอ้ยเสียงไหนมึงวะเนี่ย ดู
เสีย ลงเสีย
พ่อจ๋า
ไปแล้ว
เรียกตุ๊กตุ๊กตามเสียงมันให้หนูทีค่ะ
มันย้อนกลับมาไม่ได้แล้ว
นี่แหละแม่สาวดาวรุ่ง หนุ่มๆต่างมุ่งหมายมอง ทั้งสวยทั้งแซ่บ ไม่เป็นที่สอง ใครเห็นต่างก็ร้อง หลงไหลอ่ะ
ขอเอาความดัง สร้างชีวิต ให้คนรู้กิจ ติศักดิ์ ฝีมือใคร ที่ไร้ระดับ ไม่กล้าขยับ เข้าใจ ฝีมือ ยังรู้สู้ซ่า ไม่มีใครกล้า ขัดใจ
ขอได้สามพระองค์จงทรงพระเจริญ เจริญสุขเถิดลูกแม่แล้วก็เหล่าทหารทั้งหลาย
ทั้งสาว
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ทั้งสามพระองค์ทรงพระฟุ้งฟิ้งมากเพคะ
ทหารทุกคนโปรดทราบ บัดนี้องค์พระมหากษัตริย์ แสนฟ้าหลวงเสด็จแล้ว
เจ้าพี่ของเจ้าเสด็จแล้ว
ผัวในอนาคตหนูเสด็จแล้วพ่อ
ของฉัน
พระเอกเอกรัก เจริญรัตน์นะครับ นะวันนี้ให้เกียรติมาร่วม ทำการแสดงครับ นะก็ขอขอบใจ พระเอกเอกรักษ์ เจริญรัตน์นะครับหรือเอกรักษ์ลูกธรรมรุณครับ นะครับทีมงานมาจาก นายชุบสีน้ำตาลนะครับ รับชมบทบาทการแสดงนะครับในหน้าพาทเสมอราวนะครับนะฮะ กราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มา ชมผลงานการแสดงครับ ชมบทบาทการแสดงครับ รับชมบทบาทการแสดงครับ นี่คือศิลปะวัฒนธรรมของ ลิเกไทยครับนะฮะ ขอขอบใจพระเอกเอกรัตน์นะครับที่ร่วมบทบาทการแสดงครับ อีกสักครู่พบกับพระเอกนพรัตน์ไม้หอมครับ
จอมพง ราชัน ยังหวั่นว่างสู่ที่ พับพา ภาวะวางเอ่ยเอ่ย เอ่ย เอ่ยช่อ บัวตองเมื่อยามได้มองไม่ต้องละเลย เอ่ยช่อ บัวตอง ยามได้มองหน้า คงเชย เอ่ยยามบ้านเมือง ขับขัน เอ่
แหมลำไปรับรางวัล
ยยังหวั่นว่าง ยามนี้ รางวัลมา น่า ชื่นใจเอ่ยเอ่ยเอ่ย เอ่ยช่อแป้งรำงดงามเสียจริงเอ่ย ไปบอกแม่ แป้ง รัง ว่าลูกออกยันเลิก
คุณแม่มาด้วยเหรอเนี่ย
ต้องถามเลย
กราบขอบพระคุณครับ
ไอ้อย่าเพิ่งขึ้นบัลลังก์
รางวัลน้ำใจนะครับนะที่ได้มอบ
เอา เอานางเอกนางเอก
เอาใครให้นางเอกใช่ไหมเดี๋ยวเล่าต่อเลย
น้ำใจให้กับพระเอก เอกรักษ์เจริญรัตน์พร้อมทั้งนางเอกปิ่นมุกครับ นะฮะกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติอย่างสูงครับเชิญ
ขอบคุณมากนะจ๊ะ
ครับ
ชักช้า
สองคนพี่น้องนะฮะกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับอีกสักครู่พบกับผู้นำทีมงานนพรัตน์ไม้หอมครับ และพระเอกโสพลสารบัวพร้อมด้วย พระเอกพรหมินทร์ไม้หอมและศิลปินดารารับเชิญอีกมากมายครับ
ปราบปลื้มน้ำใจหลายหลาย สำหรับข้าพเจ้าแฟนฟ้าหลวง หลายคนที่ได้มากันพร้อมพรัง พร้อมทั้งเสด็จแม่
เจริญสุขเถอะลูก
เจ้าค่ะหม่อมแม่เจ้าค่ะ หม่อมแม่เนี่ยบ่แก่เลย งดงามละอ่อนละอ่อนอยู่ตลอดเลยเจ้า
ก็มีลูกเป็นยาน้ำชโลมใจแม่อย่างนี้แม่ก็ต้องหน้าตาผ่องใสเป็นธรรมดา
เจ้าค่ะหม่อมแม่
ขอได้สะไปครับ
เดี๋ยวคุณพ่อ
อะไร
มึงเป็นคนพม่า
รู้แล้ว
ไม่ใช่คนลาว
อยู่เมืองลาวก็ต้องพูดลาวใช่ปะ ทรงได้โปรดพระองค์ท่าน
จังไดเล่า
มอมฉันเอาหมากอุยตอง
ฮะ
ทหารของจะตกใจทำไมพี่ครับ
กูตกใจชื่อมึง
เรียกให้ดีนะอุยตองนะไม่ใช่อุย
ทำไมชื่อมึงแสลงหูกูเหลือเกิน
ทรงได้โปรด
ว้าวมา
พระองค์ท่านเนเมียว แผ่นดินเมืองหลวง หลังจากที่ยึดเมืองของท่านมาเป็นเมืองขึ้น ก็ส่งข้าพเจ้าอามาตย์อุยตองนั้น มาดูแลความเรียบร้อย หม่อมฉันเห็นว่า เมืองลาวแห่งนี้ จะมีความเจริญก้าวหน้า ก็ต่อเมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครอง ฉะนั้นแล้ว ก็หม่อมฉันอามาตย์อุยตองแห่งแผ่นดินพม่า ถ้ามีโอกาสได้ขึ้นครองราชย์ แห่งแผ่นดินเมืองลาวนี้คงจะดีไม่ใช่น้อยเพราะฉะนั้นแล้วหม่อมฉันขอประกาศกบฏยึดเมืองลาว
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
บังอาจมาก
พ่อ
แสนฟ้าหลวง
อย่าลืมที่ตกลงไว้นะ
จะพูดจาให้มันเข้มแข็งหน่อยได้ไหม
พ่อจะหัวหนู
ได้เจ้าหม่อมแม่ ที่เจ้าบังอาจหลาย
วันนี้ กล่าว ขอประกาศ
ระวัง
จะ ฆ่ากูเหรอ
เราเป็นพี่น้องไปเนี่ย เจ้าเป็นลูกสาวของข้า ล้อมพวกผู้หญิงเข้าไว้
อ้าว อีหนังกบฏ อีหนังกบฏ
มันเป็นลูกสาวของข้าพเจ้า
เป็นลูกสาวอีลูกอีลูกพ่อก็สั่งสอน
ใช่
สอนแต่ไม่จำ
ไป เราสอนมาแล้ว
ตาย
สอนให้เตรียมตัวกบฏไง
นี่มึงมีลูกสาวสองคนเหรอ
ใช่แล้วพี่คะ
ถูกต้องแล้ว
ในอนาคตพระองค์ท่านจะต้องเป็นหัวผัวเก้าของฉัน
ขอบคุณเสด็จแม่
เดี๋ยวพ่อจัดการให้ วันนี้กล้าเอาขอประกาศ จะปฏิวัติ ชิงวัง ขอโอกาส สักครั้ง ให้ท่านจงฟัง เอาไว้ จะขอกำดาบ ลุยมันดัก ไม่อยากจะอธิบาย ถ้าท่านไม่อยาก ก็จงวางดาบ ยังต่อข้าคุยกันนะ
อันเสา และคาน ที่มั่นคง แต่เจ้า ต้นตรงปลายคด เหมือนดาบปูง ที่ปรากฏ
แล้วไง
ไอชาติกบฏเบียงบาย กราบพระราชมารดา
ระวังตัวนะลูก
ลูกสิ่งปัญญา ยืนยัน
ยอมซะดีกว่า
ไม่ยอมให้พลา มาผ่าน ถึงร่างเรานั้น แพ้พ่าย คลอนอำนาจ จะขัดขวาง คงไม่มีทางคลี่คลาย
ถ้าไม่ยอมแล้วก็จัดการมัน จัดการผู้หญิง
ท่านแม่ ระวังองค์ด้วยท่านน้องระวังองค์ด้วย
แสนฟ้าหลวงยอมดีกว่านะ
เป็นจะยอมก็ได้ดูสิ
การแสดง
โอมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยหนีไปก่อนหนีไปก่อนเร็ว
พ่อจ๋า
ควิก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 
เดี๋ยวผู้หญิงจัดการเองจ้ะ
ตามจับผู้หญิงให้ได้ตามจับให้ได้
ไทยไม้หอม ธวัชชัยไม้หอม
โอ้
จับตัวแสนฟ้าหลวงให้ได้
โอ้